อาการซึมคือโมหะ ถ้าเราเห็นได้นะ แล้วเรากล้าพอ เวลาที่มีอาการอย่างเนี้ย ในสติปัฏฐานนะ ในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย สำหรับคนที่มีโมหะแล้วเห็นได้ อย่างเราเห็นได้ ซึมแล้วเราดูออก มีหลัก สติปัฏฐานทุกตัวนะ ไม่แก้ไขนะ ไม่แทรกแซง จิตมีโมหะ ให้รู้ว่ามีโมหะ ไม่แก้ รู้ด้วยใจที่เป็นกลาง จิตไม่มีโมหะ ให้รู้ว่าจิตไม่มีโมหะ แต่ว่าตอนนี้โมหะมันเยอะกว่าปกติ ตัวนี้เราจะไม่แก้นะ เราจะคล้ายๆวิธีฝึกเนี่ย เราจะไม่แก้อาการที่เป็นอยู่ เช่นเวลาที่เราโกรธเนี่ย เราจะไม่จงใจแก้เพื่อให้ความโกรธมันดับ วิธีการแก้เนี่ย เราจะไม่แก้สภาวะที่เกิดขึ้นอยู่ เราจะสู้มันด้วยธรรมะที่ตรงกันข้าม เช่น ถ้านิ่งแล้วมันซึม เราจะเคลื่อนไหว นึกออกไหม เราจะไม่จงใจแก้ความซึม ถ้ามันนิ่งแล้วมันซึม เราจะไม่พยายามทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ซึม เราแค่เคลื่อนไหว มันเหมือนกับว่าเราจะไม่แก้ความมืด เราจะทำให้ห้องเนี้ยที่มันมืด เราก็เปิดไฟมันก็สว่าง เข้าใจไหม ความมืดหายไปเอง จำหลักการได้ไหม ไม่แก้ตัวสภาวะนั้น ทำสภาวะที่ตรงข้าม สู้มันด้วยสภาวะที่ตรงกันข้าม อันนี้นะ เช่นเราเป็นคนขี้โกรธอะไรเงี้ย ธรรมะที่ตรงกันข้ามกับความโกรธคือการเจริญเมตตา เราจะไม่แก้อาการโกรธของเรา เราจะเจริญเมตตา เราจะใช้ธรรมะที่ตรงกันข้ามมาสู้กัน เมื่อมีเมตตาแล้วความโกรธมันหายไปเอง เหมือนเมื่อห้องนี้มืดเราเปิดไฟความมืดก็หายไป จับหลักการได้ไหม เราจะแก้ความขี้เหนียวหวงอ่ะด้วยการให้ ไม่ใช่โอ๊ยมันขี้เหนียวพยายามแก้สภาวะนี้ไม่ใช่ ทำธรรมะที่ตรงกันข้าม พอเข้าใจไหม อันนี้นะ อันที่หนึ่ง เป็นวิธีการที่จะทำให้เราสดชื่นขึ้น อันที่สองเนี่ย เนื่องจากว่าเราดูออกว่ามัว ดูออกว่ามีโมหะ เพราะฉะนั้นวิธีของเราก็คือ จิตมีโมหะให้รู้ว่ามีโมหะ จิตไม่มีโมหะให้รู้ว่าขณะนี้ไม่มีโมหะ โมหะก็เหมือนสภาวะต่างๆ คืออะไรรู้ไหม สังเกตไหม เราดูออกเนี่ย บางทีมัวมาก บางทีมัวน้อย ไม่แก้ จนถึงจุดหนึ่งนะ เมื่อโมหะเกิดสติก็เกิดเหมือนกัน เพราะว่าจิตจำสภาวะได้ เข้าใจป่ะ นั้นทำสองวิธี อันที่หนึ่ง สู้มันด้วยธรรมะที่ตรงกันข้าม ใช่ไหม แทนที่จะเคลื่อนไหวเบาๆ และทำใจเคลิบเคลิ้ม เราก็เคลื่อนไหวให้สดชื่น ออกกำลังกาย วิ่งเดินเร็วๆ อะไรเงี้ย นะ เสร็จแล้วในช่วงเวลาอื่นเนี่ย เราทำอะไรรุนแรงไม่ได้ เราจะดูออกว่าบางช่วงมีโมหะ มีความมัวเคลื่อนเข้ามา มีความซึมเศร้าเคลื่อนเข้ามา ไม่แก้ ถ้าดูออกนะ จิตมีโมหะให้รู้ว่ามีโมหะ จนในที่สุดแล้วสติจำสภาวะของโมหะได้ จนถึงจุดหนึ่ง เมื่อโมหะเกิด สติอัตโนมัติจะเกิด แล้วโมหะจะดับเอง เราไม่มุ่งดับโมหะ เรามุ่งเจริญสติ เมื่อใดก็ตามที่สติเกิด เมื่อนั้นกิเลสจะดับ หลักต้องแม่น แล้วต้องรู้ว่าทำอะไรเพื่ออะไร